ผูกเป ไม่มีต้นไม้ใหญ่
ก็กำลังจะหาที่ผูกเปนอนกันนะครับ ไม้ใหญ่ไม่มีมีไผ่ลำใหญ่ แต่ว่ามันดูเป็นกอติดกัน มาแล้วครับ ก็จะนอนกันตรงนี้แหละ
เวียนรอบต้นไม้ก่อนหนึ่งรอบ
นอนใกล้ๆทานน้ำนะเพิ่งข้ามทานน้ำมา พี่ออสมาแล้วครับ ที่ผูกเป ต้นไม้ต้นนี้ต้นนี้
ของว่านที่วาง
แถวนี้ละมั้ง นี่ที่เราข้ามกันมาตรงนู้นเมื่อกี้นะครับ ข้ามกันมาก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ก็ประมาณ6 โมงเย็นละแต่ก็ทำแคมป์ สร้างบ้านกลางที่นอนเตรียมทำครัวกัน